สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก็สิมืดมืด
พบพ้อกันยามสวยๆพี่น้อง
ก็สิมืดโอเคแล้วบอก
มื้อนี้ก็ ออกมากินข้าวเปียกยามสวยอาจสิมืดๆเนาะ
มันสวยมันเที่ยงมันบ่ายพอแห้ง
เอาข้าวเที่ยงเขาเนาะ
บอก ก็พอๆกันตอนเที่ยงเที่ยงนะจ๊ะพี่น้องจ้าวันนี้ก็สิมากินเพอพี่น้องกินข้าวเปียก
แม่นข้าวเปียกบ้านเรา
ก่อนที่จะไปหาเจ๊อัมมลากากีจ้าแล้วก็สิไป ในเมืองอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็ไปเอาเงินซะนั่นแหละคือเก่า
แม่นญ้อนเงินเฮ็ดบุญ
ไปเอาเงินเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ยจาก ยู เอส เอ เงินสมทบทุนสร้างประตูโค้งนั่นเองจ้าพี่น้อง จากยอดไลฟ์สดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดเมื่อวานไลฟ์สดเพื่อการกุศลไลฟ์สดเฮ็ดบุญพี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์เฮ็ดบุญเบิดจ้าก็มีอ้ายจาก ยู เอส อี มันส่งมาสองร้อยดอลลาร์แล้วก็มีอีกหลายทางเอ้ยรวมยอดแล้วน่าจะอยู่ที่หลักหมื่นพี่น้อง ก็ถือว่า แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคน
แล้วเครื่องปรุงของเราก็
กระปุกมีประมาณสิบอย่างพี่น้อง น้ำตาลน้ำปลา แป้งผงนัวพริกกะปิ ซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูจ้าซอสพริกแล้วก็
แม่น เบิ่งจอนนี่ปรุงเด้อ
ซอสฝาเขียวพี่น้อง
น้ำตาลพี่น้อง
ผงนัวก็มีนะจ๊ะ แซ่บบ่แซ่บก็เติมเอาเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่น
พอได้หมักนัวก็เติมเอา
ผงนัวพี่น้อง
เรานะฮะกระจายค่าไฟพี่น้อง ค่าไฟเฮือนนางน่ะสามสามสิบสี่พันกีบ บ่ฮอดร้อยบาทนะพี่น้อง พอดีร้อยพอดีเนาะเดี๋ยวนี้มันร้อยละสามสิบสี่สามสิบห้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าไปแต่เวียกไปนั่นไปนี่พี่น้องเอ้ยจังซี่แหละ
น้ำพริกพี่น้อง น้ำส้มสายชู
ปากซ่องก็ไปดูเพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญเนาะคือว่า ผู้ใดโอนกันมาเฮ็ดบุญเราก็ไปเอาเงินมาเฮ็ดบุญเนาะต้องเอาอยู่ปากซอกเอาอยู่ในเมืองหั่นนะเพราะว่าเพิ่นฝากจากมานี่แก้มเด้อเจ้า
น้ำปลาพี่น้อง
ถ้าจากยุโรปก็จากไม่ได้แกมเด้อไม่ได้แกมรับง่ายสุดเด้อพี่น้องมิเทิลยังยากกว่าอยู่เอามินิแกมอีกมินิแกมมันลายบ่รับ
ซอสมักเล่น เมื่อคืนร้องเพลงเมื่อคืนจะเจ็บคอไว้พี่น้องเอ้ยแหกปากหลาย
<laughs> ก็คุ้มค่าพี่น้องเอ้ยไรสดเพื่อการกุศลก็ได้ยอดโอ้ยหลายอยู่พี่น้องสำหรับสร้างประตูโขงวัดอะไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนนั่นแหละพี่น้อง แต่งตัวงามๆไรสดหล่อบ้านหมาเห่าหอบบ้านพี่น้องเอ้ย
แม่น
หมาตื่นกระเทย แต่งตัวงามโพดเขาวะ แต่กาตั้งใจเห็ดจะแล้วเนาะเห็ดบอกเห็ดบุญ
ปลา <laughs>
ว่าไปบอกในนั้นได้
ไปผู้เก็บค่าไฟแล้วไปตยานไปสู่บ้านเนาะ
เขา เขาเขาบ่จ่าย
เออ
แม่นเอาเราอยู่แต่ในบ้าน
เงินค่าไฟตายห่าแล้ว
บ่จ่ายเด้อ อย่าเลาะไปเลาะไปหลายบ้าน
ติดไว้ก่อนตี
อืม ให้โควิดเซาจั่งสิจ่าย เส้นข้าวเปียกเลยพี่น้องคล้ายๆเส้นก๋วยจับยวน นี่ผักกลับมาแล้วพี่น้อง
พักกับพักบมีแต่พักอีกคือเก่า
ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าจ้ะ
ทุกอย่างผักกะจักผักอีหยังอันนี้นะ
จะบทผักกระเฉดเอผักอะไรวะ
แม่ค้าผู้ค้ายังบ่เจ้า
ข้าเจ้าตั้งไว้ให้เขาปรุงแล้วเขากระปรุงเบิดจ้ะพี่น้องมีสิบอย่างกระปรุงสิบอย่างมีซาวกระปรุงซาว
ห้านนี้ห้านนี้
มีสามสิบกระปรุงสามสิบเป็นเป็นสูตรของเพิ่นเพิ่นให้มาบ่ใส่บ่เบิดบ่ครบบ่กะสิบ่แซ่บ
เพื่อนเน้นให้แช่น้ำปลาหลายๆเด้อห่านนี่เด้อ
บ่แล
แม่น้
วก็เป็นตาสิเจ๊งไวแท้
กะปิพี่น้อง
ใส่น้ำปลาหลายๆเป็นตาสิเจ๊งไวแท้ กระเทยบ่กินเค็มเด้อจ้ะ
กินหวานเนาะ
แม่นมากินหวาน
แซ่บพี่น้อง หอมหอม
ขอกระดอนี่ กระดาษทิชชู่
ถ้าเป็นคนงานหลายสั้นพี่น้องเอ้ยมาบ้านเจ๊อัมมลาอยู่
หัว
เพื่อกะปิเด้อ
ถ้วยละสามสิบบาทเด้อพี่น้องเอ๋ยถ้วยละสามสิบบาทเป็นเงินกีบกับ จะกีบก็
อ้าวมันข้าว
ในข้าวตองพี่น้อง
เจ้าเดียวเบิด
น้ำซุปหน่อยอยากให้มันแซ่บใส่โออิชิลงไปน้ำ
เหมาะ
มูจะโออิชิอยู่บ่
อืม ฉันอยู่บ้านนอกฉันก็รู้จักมันกันนะยะ
โออิชิใด ปลูกไว้อยู่บ่
ถูก
นั่นดังเฮือนเราแห่งหลายพอวะ
<laughs>
ให้ใส่แต่ยาก็ตาบวม
ลูกค้าเป็ดแล้วก็มากินซุมื้อแล้วบัดนี้
อย่างผู้เขาแพ้ก็แพ้ได้บ่ค่อยบ่ค่อยกิน
ไปนำแน่หน่อยเอามามาปลูก ปลูกช่วงเกี่ยวข้าวครับป่ะ เมื่อแบบ
กูจะผลตกนะเมื่อไหร่ก็ได้เป็นหยัง
อะไรนี่อ่ะ
อืมตักอันนี้
เพิ่งแดงยังแซ่บอยู่
ไอเขาเอิ้นผักไอ้ กระเม็กบ้าน พี่น้อง เติมพลังก่อนเดินทางจ้ะ
งาม นี่เดินทางไกลวันนี้พี่น้อง ผู้ละคนก็สิบ่เคยกินข้าวเปียกลาวเด้อพี่น้องมาเด้อมาซิมข้าวเปียกลาวนำ บ่าวจอนนี่แล้วก็เจ๊พอลล่า
น้ำบอกบาง น้ำซุปมันบ่แซ่บบอกคือเครื่องปรุงหลายแท้
แซ่บ
มันแซ่บพี่น้องแต่เป็นเอกลักษณ์ของลาวเครื่องปรุงหลาย
ใครอยากปรุงจั่งใดก็ปรุงบางคนกินก็บ่ปรุงก็มีพี่น้อง
แห่งอยู่ในเมืองนี่ผักนี่เพิ่นตั้งคือขนมจีนเลยแหละ
อะไรเอ่ย
คือขนมจีนในกรุงเทพนะพี่น้อง โต๊ะนี่สิผักมันสิตั้งให้กินเลยแบบผักหยังอยากหยัง
มะเขือ
ถ้วยก็สิใบบักไงถ้วยกาไก่ กินบ่เคยเบิดมันถ้วยใหญ่โพด
บ่เคยเหลือ เคยกินเคยบ่เคยเบิดเคยกินบ่เคยเหลือ
ไปสกายวะ คือว่าอะไรว่าบอกเก่งกินเก่งๆว่ะจนว่ากิ้งได้เลยเพิ่นว่า
แม่น ว่าบ่ค่อยเก่งแต่ว่ากินเก่งเด้อ
จนกิ้งได้แล้ว
วุ้นเส้นจ้า
มันค่ากินเองบ่ ค่ากินเองก็ใส่ผักหลายใช่ซะ
เอาอย่างวางลูกค้าบ่มา
อ้าวลูกค้าก็มากินผักได้เหรอ
เอาบ่สะดวกให้ หึ
ลวกกินกะหล่ำสดนี่มันยุ่มมาหลดเลยนะ อืมยุ่มไม่ลดไม่ต้องลวก นางหมักกินผักพี่น้องไปเจียวกับผักไหมค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้มุมได้มุมอยู่สี่แยกพอดีพี่น้อง
มา
สี่แยกของหมู่บ้านพอดี
มาเด้อพี่น้อง แซ่บ
นี่ ขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆเด้อ
ไม่อยากค่อย โอ้มากินวุ้นเส้นนะ เอามาปูกระลำนะ
ฮะ
ใส่เผ็ดเผ็ด มาพริกเบิดบ่ สม มาพริกเบิดบ่พริกจับเบิดบ่
เขากัดคำเดียวนึงไปใส่ปะเต็ง
เดมพริกโอ้ย
ละลายอยู่
เดือเต็มจานนี่กินเบิดบ่
<laughs> เต็ง
หาน้องมาก่อนมีปลาเผาบ่ หาแพ้วมากด้วย แต่จะตำส้มตำเผาปลาด้วย
ตำนะ
ตาลน้องมากก่อน
ไป
แพ้ว หาแพ้วนะ
ป้าพี่น้อง เพื่อจะมาให้กลับนะใส่กลับ <laughs> นะคะก็ใจดีแท้มื้อนี้
มันมา ขับแบบพักกะ
จะว่าไม่ค่ะพิธีพัก
<laughs>
บางคนก็ว่าบ่มัก
คนอื่นเขาก็สิถามหาลูกชิ้นก็ถามหาเนื้อไก่ไปแล้ว
เอาปั้นอันเอาปั้นมะพร้าวอันปนเผือกให้เราได้ไหม
ละมะพร้าวป้นเผือก
แต่ทางนี้บอกว่าถามหาผักพี่น้อง
เอ้ยส้มเอาบ่เอ้ยส้ม
เอาจ้า
เหมือนกันบ่
ปั้นมะพร้าวของคนเนาะ
เอ้ยส้มมะพร้าวปั่น กับเผือกผสมมะพร้าว
เพราะในความหอมกับผักขะแยงอะ
เฮาบ่ได้กินจักเทื่อ
แต่ว่าหอมนะ
เขาเอิ้นผักนะ
โอ้โหจ้ะแม่ค้าก็เขาหายมาบ่ได้ก็ขายไปตามนั้นเลย
เขาพากินแล้วก็กิน
<laughs> นั่ง นั่งบ่กินกินแต่ผักบัวละพากับ ผักข้าวทอง
อย่า
กายนั่น บ่กิน
นี่ภาพยังภาพอันนี้
แม่นบ่ปู่เอออันนั้นผักขมิ้น
บ้าน
ก็เมกบ้าน
บ้านเขาสมัยเขาให้แต่หอมลาบนะ
หอมลาบก็มันจะข่าวกันแต่ส่วนมันไอ้ฤดูนี่มันบ่ค่อยมีมันเน่ามันผุ
เออเขาหายน้อยเดียว
หน้าฝนมันปลูกยาก โซนบ้านเราบ่ค่อยมีคันนาไอ้
อ้าพี่น้อง ไปถึกแล้วพักภูเขาทอง
เรื่องไหน
บ่มักบ่มักเหรอ
มีบ่
บ่มัก อันนี้นางนะว่าโอ้ยขนาดผู้ชายเพิ่น
ถ้าจะเกลียดก็ดอกผักกาดทองอะ
ตอนนั้นแหละว่า
ตอนเดียวก็บ่ได้เด้อ
ผัดตำน้ำมาอุดหนุนหน่อยเด้อ
ได้กินตามอยู่ได้
ผัดตำน้ำมาอุดหนุนหน่อย ขี้เผาปลาพร้อม
มันจะสิต่ำ
ขาแพ้วมา
แพ้มาได้ใส่
กักโตโควิด
ไปจักมือแล้ว
ไป
คือตำข้าวเปียก ตำตอนถึงละ ลูกไผ่เป็นตำตอน
มันจะกินในจักนาทีแล้ววะ
มาเด้อพี่น้อง มาครับ เริ่มฟังครับ
อ๋ออิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้
มันจะเป็นเงินเจ๊อัมมลาเฮ็ดหยังก่อน
ไปแวะซื้อแหละ อันเจี๊ยเจี๊ยบมันอยากถ่าย เอ็ม วี แบบว่า
เจ้ายังไม่มีเพลงแต่เออเขามีเพลงเมื่อไหร่เด้
หลักทั้งหมดหรอก เอฟซีก็ใจดีแต่งให้บ่
เอาไปฟ้าหนู เอาหนูพ่อเรา ฮะ เอาหนู ฮะ เอาไม่เอาไม่กูเด้อ เอาเด้อ
อย่างกับปลาหนู
ก็ได้เป็น
บรรยากาศการนั่งกินต้นห่มม่วงพี่น้องเอ้ย ห่ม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 ม่วงก็ได้ห่มตลอด
เป็นพุ่มเนาะ
งาหลาย
มันหนาเป็นพุ่ม
ต้นน้อยๆแต่ว่างาหลายเป็นพุ่มอยู่พี่น้อง สะอ่อน
มักใหญ่บ่
บรรยากาศดี สนุกเลย
เอาตูบมาลงอีกเด้อกสิขายต่ำนะ โตะมาลง
เริ่ม เรานั่งกินจะตูบเนาะ
วิวได้อย่าได้ตูบนะ
เห็นเราปั้นพร้อมแล้วบัดนี้
เออ เราปั้นพร้อม
อืม ปั่นบ่เป็น
ก็ปัดใส่กะนี่แหละสิยากบ่
เฮ็ดได้
ใส่เหล้าลงไป
ให้เราข่าวนะ
มันบ่มีเหล้าจีก็ใส่เหล้าคาบ่มีวอดก้าบ่มีหยังก็ได้เฮ้ยมันต้องใส่วอดก้าจังแซ่บ
ใส่เขาเขาก็ใส่ละ ใส่อันนี้ให้เราเกาหลีอันนี้มันแซ่บ
มันไปซื้ออยู่ปักจองหั่นเด้เหล้าอัน
ไปสิมากินเออไปสิมากิน
ขวดขวดเท่าใด มันก็บ่แน่
เด้
จังว่าฉันสิมานั่งเฝ้าอยู่เสมอบ่จัก
อย่าบอกให้แม่ค้าเป็นอันเดียวกับมือตาจ้า
บัดนี้แม่ค้าก็สิหมุนอีปุ้ยน้ำกันบัดนี้กำไรหายเบิดจ้า ตอนแรกก็ไอ้
ซิม
ไอ้เธอจ่ายเธอจ่ายจะไปจำมาบัดนี้ลูกค้าก็เบิดเงินแล้วแม่ค้าก็เต็งเรียกเองเฮ้ยจัดไปแหละเบิดจ้า ไปย่างแล้วเมาแล้วใจใหญ่บัดนี้แม่ค้าครับ
อืม เย็นเย็นดิ
ทั้งแถมทั้งยางตี
กินไว้นะแม่เท่านะ
เนาะ
กินไว้ไว้
น้ำมะพร้าวจ้า
กินบ่อิ่มเลย
ทำปันพี่น้อง
จอกละสิบบาทพี่น้อง
กินไว้ได้เขาจะปิดห้านเลย
ไปกินแล้ว
หอมหอมแซ่บแซ่บเก้าสิบบาทเองพี่น้อง
ไปฮอดก็เปิดเอาเองนะ
สิบบาทก็อิ่มได้เด้อ
ไปฮอดก็เปิดเอาเอง
สิบบาทพี่น้อง น้ำปลาสิบบาทเผลอหรือว่าข้าวเปียกมัน สามสิบบาท
สามสิบเป็นสี่สิบบาท
เป็นสี่สิบบาท สำหรับอาหารบ้านนอกกับบบแพงพี่น้องซ้ำนี่แหละอย่าเอาแพงหลาย
กินจนอิ่ม
คือเงินเตอร์
<coughs> อย่าเอาแพงหลายบ่มีคนซื้อนะ เพราะไม่ได้มีเงินดอกเงินเดือนเนาะพี่น้องเนาะ หากินตามธรรมชาติ
ขี่รถจะเลยอีกเลาะจะเจอกันเป็นมือ
พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วก็สิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้าอดีตนะพ่อครัวตกกลมนี่บ่อิ่มง่ายดอก
อิ่มแล้ว
บ่ ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแล้วก็ขอบคุณสุกุสุขคนที่สมทบทุนสร้างประตูคงบ่ว่าสิเป็นทางไก่ทางไก่เนาะพี่น้องเนาะจะมาก็ไปเอาเงินจาก
แม่นครับ
ยู เอส เอ ซื้อก็ <laughs> ซื้อ
อ่านยากยาก
ซื้อยาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะเสียอะไรเสียอะไรวะ ซื้อต่างประเทศคือว่าอะไรก็พี่น้องเนาะ จะได้ขอบคุณสุขุสุขคนละจ้าสบายดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
แม่น สวัสดีครับ